มาคว้าดาว โอ้โห อัลบั้มนี้ถือว่าครบรสจริงๆนะฮะแล้วก็คุ้มค่ามากสำหรับการเป็นเจ้าของนะเป็นเจ้าของได้แล้ววันนี้นะครับวันนี้นะฮะที่แผงซีดีใกล้ตัวคุณนะครับผมเอาล่ะเนื่องจากเป็นอัลบั้มแรกในชีวิตของพวกเราทั้งแปดคนที่อยากจะให้โดมฝากอัลบั้มนี้กับแฟนๆเดอะสตาร์หน่อยครับผม
ครับผมก็อัลบั้มนี้นะครับเป็นอัลบั้มที่พวกเรานะครับดีใจและก็ภูมิใจกับมันมากๆเพราะว่ามันเป็นอัลบั้มแรกในชีวิตทุกคนมีเพลงเพลงแรกเป็นของตัวเองในชีวิตนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยรู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจก็อยากจะฝาก อัลบั้มนี้นะครับให้กับทุกๆคนด้วยแล้วกันนะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้พวกเราเดอะสตาร์แปดต่อไปนะครับขอบคุณมากครับ
ครับผม ท่านผู้มีเกียรติครับ ผมเชื่อว่าทุกคนเป็นกำลังใจให้กับทั้งแปดคนบนเวทีนี้แล้วก็ถ้าเกิดท่านผู้ชมอยากจะให้เขาก้าวเดินไปในวงการบันเทิงได้อย่างสง่าผ่าเผยและงดงามนะฮะขอความกรุณาอุดหนุนของแท้นะฮะวันนี้วางแผงแล้วทั่วประเทศใครอยากซื้อเสียงมา สำหรับใครที่อดใจรอไม่ไหว อยากดูดีวีดีของพวกเขา ยี่สิบสี่ พฤษภาคมนี้ใครซื้อเสียงมา โอเค ถือว่าเป็นคำสัญญาเรียบร้อยแล้ว ย้ำกันอีกทีใครอยากจะดาวน์โหลดไว้ฟังในโทรศัพท์นะฮะดอกจันหนึ่งสองสามห้าศูนย์ศูนย์เก้านะครับผมดาวน์โหลดของแท้นะฮะเพื่อให้ทุกคนมีกำลังใจในการทำงานแล้วก็ก้าวเดินบนบนเส้นทางสู่วงการบันเทิงได้อย่างงดงามนะครับผมเอาละครับและตอนนี้นะฮะผมต้องขอเรียนเชิญนะครับผม Executive Producer ของอัลบั้ม The Star แปดนะฮะขึ้นมาถ่ายรูปบนเวทีนะฮะเพื่อเป็นเกียรติกับเรานะครับคุณบอย ถกลเกียรติวีรวรรณครับ ต้องกรี๊ดดังกว่านี้ฮะ แล้วขอเชิญโปรดิวเซอร์พี่พี่โปรดิวเซอร์ทุกท่านฮะเชิญบนเวทีถ่ายรูปร่วมกันนะครับเชิญครับขอเสียงปรบมือให้พี่โปรดิวเซอร์ด้วย เอาละครับขอเชิญครับ เอาละครับอัลบั้ม The Star แปดนะฮะวางแผงแล้วทั่วประเทศ เป็นเจ้าของได้นะฮะวันนี้เป็นต้นไปนะครับแล้วที่หน้างานเราก็มีด้วยใช่ป่ะหน้างานก็มีด้วยใช่ป่ะอ่า อะไรนะเท่าไหร่นะ อ๋อ หนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทเท่านั้นเหรอโอ้ยถูกจังเลยใครยังไม่ได้ซื้อบ้างเนี่ย เชยนะเชยนะต้องรีบซื้อนะโอเคแล้วก็สำหรับเอ่อ ดี วี ดี นะฮะมิวสิกวิดีโอทั้งแปดคนนะฮะสามารถจะเป็นเจ้าของได้นะครับยี่สิบสี่พฤษภาคมนี้นะฮะ เอาขอหันหน้าใส่สื่อมวลชนก่อนนะจ๊ะ อ่าจะได้ไปทำข่าวนะจ๊ะ